แล้วชิปเปอร์ชิปเปอร์
ออกชาร์จดีกว่าวะ เอ้ยชาร์จกับเสื้อออกพร้อมกันได้นี่หว่า เออกูบ้าละ
โอ้ไม่โดนว่ะโหนี่โดนตัดตีเยอะมากเลย
เอ้าออกว่าไปดิเออ You dare speaking to me for now.
เอาพี่ก้าวไม่เล่นนินจาสีขาวอ่ะ
รู้สึกนินจาตัวนี้มันจะดูดีกว่านะ เฮ้ย รูบี้
อะไรรูบี้
นี่ไงรูบี้
อ๋อ รูบี้รูบี้
อุ้ย
อุ้ยรูบี้
<laughs> รูบี้โดนบี้หน้าเราเมื่อกี้ Ran on the floor
เฮ้ยไปเต้นเราเต้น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 
เฮ้ย เสียเลือด <laughs> อุ้ย รูบี้ อย่าอยู่ใกล้รูบี้ว่ะเดี๋ยวรูบี้โดนปลาอีก มันต้องเล็งปลารูบี้แน่เลยอะ
นะเห็นไหม
นั่นไง ไอ้นี่ก็ช็อตจังเลยเฮ้ย มานาหมดแล้ว ยิงให้โดนดิ โอ้โห
นาน
แม่งโคตรแม่นอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่นกว่าว่ะ
อุ้ยอุ้ย แต่ว่าอยู่ไหนวะอุ้ยอยู่หลังคลิปด้วยจะยิงขัดก็ไม่ได้
ไอ้นี่มันแม่นกว่า ขัด
พี่เรายิงขัดมันเดี๋ยวโอ้โหย
อุ้ย
ถอด
ยอม
ไอ้มึงก็ยิงกันจังเลยว่าฝั่งนู้นนะฮะ
เถื่อนพวกคนเถื่อน
เราก็ยิงกลับไปบ้าง
เราจะยิงกลับไปไงอ่ะ ไม่มีอะไรให้ยิงอ่ะ อ๋อยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว
เอา
skill รูบี้มันทำอะไรได้เนี่ยไอ้บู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 เนี่ยฟื้นฟูโอเค เยี่ยมมากเลย
เพิ่มเลือดกับรีเจน
รู้ว่าติไปอยู่ไปไปอยู่ในนั้นแล้วเรา
ยิ่งอยู่รวมกันนะยิ่ง regen แรง
เหรอโว้
ไม่เสียพี่ก้ามอยู่ไกลไมค์จังอะ
เฮ้ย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 ยิงยิงยิงมาแล้วโอ้ย
เดี๋ยวมึง เลยนี่
ถอดไมค์ไปหยิบน้ำมาเมื่อกี้คือ
มันใบ้ใช่ไหม
นี่ไง
save save เสียงนายอยู่ไกลมาก
โอ้นั่น
อ่ะเหรอ
เออ เองแหละ
งั้นเดี๋ยวรอบนี้ฉัน
ไหวอ่ะถึงจะ regen แรงก็แหมโดนทีทีก็จะโอ
อุ้ยโดนยิงอีกแล้วอ่ะแม่งจะยิงอยู่นั่นแหละไอสัตว์เอ้ย
้ย หน้าด้านไว้หน้าด้าน
มาแล้วมาแล้ว
เบเมาอุ้ยเหี้ยมึงจะทำเหี้ยอะไรกันนักหนาเนี่ย
เอ้ยมาแล้ว
กูพูดเลยเป็นคนแล้วนะเว้ย ยิ่งดึกๆอยู่
เอ้ยเราต้องมารวมตัวกันเพื่อการ regen ของเรา
ไม่ไม่ไม่
นี
เราจะโดนอารูน่าปาใส่คอหักไหมเนี่ย
่
ตายอยู่
<laughs> อ้าว
เฮ้ย regen แรงอยู่นี่หว่า
ติดอะไรอ่ะ
regen ตั้งเจ็ดอ่ะ
ตีคลิปแล้วได้ตีคลิปแล้ว
ทำไมค่ารีเจนศูนย์จุดเก้าไม่สี่
กูเอามาลานะมึง อ๋อ regen ทีละหกทีละหกทีละเจ็ด
มานาหมด มานาไม่ทันได้ไปเก็บรู
อ๋อ
ไอ้กัน
นะ
อารูน่ากำลังจะบินมาแล้ว
อ๋อ regen แรง regen แรง Regen แรงแต่ทำอะไรไม่ค่อยได้หรอวะ
นี่
คุณ
ไอ้นี่ก็เปิด Dance on the floor Dance on the
อย่ากดยามานะให้ฉันเถอะ
คืออะไร
floor
หัววะ
ขอขอเรียก
แล้วเมื่อไหร่กูจะได้บวกเนี่ยแม่งก็ dance อยู่นั่น
โอ้ไม่ได้หรอก
อ่ะพ่นไฟโชว์แม่งเลย
โยนไม่ได้หรอก
โอ้โหโอ้โห
ตายตายเฮ้ย
เฮ้ยยกแล้ว โอ้ยโดนยิง
เจ็บนะโอ้ยทันเดอร์
โอ้เฮีย
โอ้
ต้องแรกนะน้องต้องแรกนะ
อุ้ย
โอ้ยดูเลือดด้วย
คุ้มไหมคุ้มไหม อะไร
เจ็บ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 
คุ้มคุ้มจริงๆเอาจริงๆว่าคุ้ม
อุ้ย อู้
โอ้ยชิปคุ้มอยู่นะจริงๆก็คุ้มอยู่
กลับบ้านก่อนเจ็บว่ะ เป็นความเจ็บปวด
ไอ้เหี้ยโง่โง่
คลิปคลิปแม่ง โอ้ว้าวเลย
สี่สัตว์
เล่นลำลามันดีอย่างนี้เนี่ยแม่งวิ่งขึ้นในนี่ได้
เออ
อ่ะ
ไอ้ยี่นี่ใหม่ละไอ้เหี้ยลิงลิงไอ้เหี้ยลิงนี่ใหม่อีกละ
ลิงสายฟ้าเทพเจ้าทอวิงเกอร์ โอ้ยไม่โดนว่ะ
ตัดว่ะเอ้ยเอ้ย
ไม่ว่าว
มันทูช็อตอะ
อ่าทูช็อตอีกคนละ
อืม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทูช็อตอันนี้ไม่โดนเลย
เบี้ยวด้วยไหม
หนีอยู่อย่าหนีตายไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้เหี้ย
เวหมด เล่นดิ
อุ้ยโหว่าวอีกแล้วครับ อ๋อ
เป็ดแม่งเถื่อนอย่างวะฮะ
นี่แหละนี่แหละ
คุ้มคุ้ม
เหรอ
ถ้าไม่แน่อย่าแหยมตัวตุน
คุ้ม
เย้ ดูดีเนาะนี่คอนเซปต์ใหม่ปะนะ
อย่างเงี้ย
เพิ่งคิดเมื่อกี้
อืมดีมาก
นู่นนู่นนู่น วิ่งที่ความเร็วแสง
รูบี้มาแล้ว อันติมันทำอะไรได้บ้างนะรูบี้เนี่ย
อยู่ในวงนั้น
ถ้าอยู่ในวงอ่ะจะไม่โดนถ้าตัวที่อยู่ข้างนอกวงมาตีมาเราจะไม่โดน damage เลย
แต่ส่วน
คือจะตีเราโดนต้องอยู่ในวงด้วยกันเท่านั้นอ่ะ
ส่วนใหญ่มันก็เข้ามาในวงไม่ใช่เหรอ
ก็เข้ามาเอาเข้ามาก็เล่นมันดิ
แล้วมันก็มี
ก็ตอนกดมันก็ผลักออกไปไง
อ๋อ
ถ้าอยู่ใกล้ๆตอนแล้วกดไป
เดอร์ดูเลือดฮันเดอร์ดูเลือดฮันเดอร์มีใคร skill ไกลๆมั่งพี่ก้ามปาให้โดนได้ปะ
เฮ้ยเราเรา
ปาไปโดนมันอยู่ลึกอ่ะแล้วกูไม่อยากเข้าไปอ่ะดิดิ
ชิว
โอ้เป้าเลย
แต่เนี้ย
โอ้โหวัดแดก
จ้า
นี่ โอ้โหเฮ้ยแข่งที่จริงว่ะ
เราจะเข้าแล้วตามกันไหมอะตามไม่ได้อีกอะ
แล้ว
เฮ้ยเฉียด
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
ตามไม่ทัน
ใจเย็นใจเย็น
เราอยากเข้าแต่ตามกันไม่ทันอะเราเสียวตรงนี้แหละ
เขาหลับ
เฮ้ย
ถ้าจะเข้าก็ต้อง regen เลือดกันก่อนอ่ะ
เมื่อกี้ทำไมสายฟ้ามันไม่ชิ่งวะ
นี่อยู่เนี่ยเนี่ยดีเจนอยู่เห็นเปล่า
แรงไม่ถึงไงเออเออคลิป
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วแค่นี้พอ เดี๋ยวแหละ
รุนอ๋อรุนยังไม่มานี่หว่า
หน้าด้าน
เฮ้ยตอดเข้าไปแล้ว
มันดีเจตามวง
เฮ้ยต้องอยู่ใกล้ด้วยกันใกล้ๆเว้ย
เดี๋ยว
เอาแม่งเลยดิ
ไม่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 ผมไม่ทันผมไม่ทันจริง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ต้อง
เลือดเต็มแล้วห้าวครับเลือดเต็มแล้วห้าว
ๆผม regen เองดีกว่าเดี๋ยวผมโดนช็อตบ่อยๆ
ไอตอนมันหยุดเพื่อ regen อะ
ไอ้มิ้งหอยมิ้งหอยมิ้งหอย
เบเฮมอมันจะเอาผมละเอออ้าวไม่ใช่วะ
เอาหนีหมด
เฮียนี่แม่งก็ยิงอย่างเลยเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ชิ่งแล้วมันจะช็อตเฮียแล้วหนาวะ
ชิงดอกหนึ่ง ได้กลับมาเจน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีล่วงแน่เกือบว่ะ
เอ้ยแต่แล้วแต่แล้ว
โหไฟท่วมตัวแล้วเนี่ย แป๊บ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 
ไม่มี regen แล้วนะเฮ้ยฮิวไปแล้วกลับไป
นี่แต่
regen ดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออกของ
regen ที่บอร์ดดีกว่า พอละ regen นี่มีแล้ว เกมเงียบแล้วฉันได้ตีชีพ อะไรเยี่ยวัวไอ้วัวเฮ้ยวัว
โอ้ยโดนสุดปลายเลยว่ะโอ้ย
วัวทำไมวัว
อืม
อุ้ย
โอ้ไฟไหม้ตลอดเลยกู กูก็บางทีกูก็แบบ
ทันเดอร์ได้อะไรไปอะทันเดอร์ double damage ไป ก็เท่านั้นปะ
มันเป็นติดตัวไว้ skill ของรูบี้เนี่ย ดึบดึบดึบดับ
เป็น passive
ตัวด้วยเว้ย
เอฟเฟก
มันฮิวได้ถ้ามันกดมันจะกลายเป็นฮิวเลือดขึ้นมาเลยแต่ว่าจะ cooldown สามสิบวิ regen ไวกว่าอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้แบบกระทันหันเฉย
อ๋อ
ไม่แล้วถ้ากดแล้ว regen ยังได้อยู่ปะก็ได้ปกติ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้ากดแล้วจะ regen ไม่ได้รอ cooldown เสร็จเลย เอ็นเอ
เจ็บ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 
ละ
เออโอ้โหไม่น่าผลักเออ
เฮ้ยเฮ้ยนกมันนกมันนกมันเมื่อกี้จะคุมนกมันแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้จะบ้าแล้วไปคุมนกมันเฉย
มันจะตายนั้นเลย เยอะเยอะเยอะ
แม่งเปล่าเปล่าเลยวะแม่งเป็นโรคอะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกยามานามันนี่เป็นหมันเลย
เหลือทันเดอร์แล้วมัน
มันเรียก
หมั่นไส้ใช่ไหมเจอทันเดอร์ ฮะฮะพ่นไฟใส่หน้า
โอ้ยี่สิบสาม เลเวลห้า
เห็นไหมไพโลกูแก่มึงยังจะ มา ตรงมาตี
อะไรเลย
แล้วพ่นหน้าใส่ไหม
โอ้ยโดนได้อีกเว้ย
ฮะอืม จะทำไม มึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมึงอยู่ตรงนั้น
นี่เป้านิ่ง
หิวหัว
ใช่ไหม
เป้านิ่งมันคือเป้านิ่ง
หิวหัว หิวหัวหิวหัวอารูน่าหิวหัว น้ำปลานั่งนี่อ่า
กูรีเจนแรงกูไม่กูไม่กลัวหรอก กูไม่ใช่
ไอ้พัดยิงไปเลยพี่มียามานาให้ขวดหนึ่งเอาป่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวไป regen เลยแบบหมดหมดหมดเลยอะ
เอาหมอ
อุ้ยแม่งผ่าแล้วเว้ยอุ้ยเจ็บเว้ย
ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้
<laughs> อุ้ย อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
จง
ตั้งห้าร้อยกว่าจะได้ไหวมานาแต่ดูทันเดอร์ทันเดอร์ได้แล้วอ่ะ
ดูแม่งผ่า
เฮ้ยไม่หมดไปหมด โอ้คลิป
อีบโอ้ยโดนดอกหนึ่งว่ะ
เฮียเฮียเฮียเบียร์เบียร์
ร้าย
เบียร์
ล่วงเลยว่ะ
ปริงตัว
ได้
อุ้ย
อะไรอ่ะอุ๊ยอะไรอ่ะ
อืม
ปาด เราเอง
ไม่น่ารอดว่ะ
ตาย
เผา
นะ
น่ารอด ลองวิ่งลองวิ่งลองวิ่ง
รอดรอดเว้ย
เดี๋ยวทันเดอร์การตีอ่ะ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่ากด
ระวัง กระสุนเอ้ยเจ๊ทำอะไรวะ
เอออย่าไปแทงดิ
ต้องเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
รับเอฟอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นจ้าจ้า
ไปเจนทีละเก้า
อุ้ย เออโคตรดี โอ้ยทันเดอร์ผ่าทีตานะมิงถอยมิง
เย้ยไม่ออก ไฟไม่ออก โอ้ยโอ้ย แดนนอนฟอร์
ตาย
เฮีย skill มึงไกลกันทุกตัวเลยสัตว์อย่าให้ late นะมึง artillery ตัวเดียวเอาเอาอะไรกูอยู่ หรืออยู่วะ
ใจเย็นก่อนตอนนี้เรายัง skill น้อย
หรือว่ามันเอาอยู่วะทิลลี่
เอาอยู่ค่ะ
อืมเอาอยู่ด้วย
แล้วพากูเองดิ อ่า
เฮ้ยดักกี้ดักกี้
จริงแค่หย่อนน้ำมันแล้วอันติข้ามได้ น่าปล่อย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นว่าเปิดออร่า
ได้
<laughs> เพิ่งเห็นว่าเปิดต้องมายืนดูดหน่อย
ชิบหายละกู
โอ้ยแม่งก็ยิงเอายิงเอาเว้ย
โอ้
จะไปหักเลือดสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
โหวิ่ง เออ
เอ้ยเฮ้ยแหลมแหลม
อีปล่อยเลย
โอ้โอ้เออ
ปล่อยเลยปล่อยเลยแค่ปล่อยเลย
เออ
นี่นี่วัดเหรอวัดเหรอ
กันว่า
หมด ไปหมดไม่โดนเหรอเฮ้ย อ้าอ้าอ้า
โอ้ยโดน artillery ยิง
เดือตายเว้ย
อุ้ยอู้เกือบเกือบมิดเกือบมิดเลย โอ้ผ่าเฮ้ยเอ้ย ร้องหาแม่เลย กูกลับมาเกิดเลย
อุ้ยเฮ้ยถ้าแม่งเดินหัวอีกนิดนึงตายหายแล้ว
กูกลับมาเกิดที่บ้านเลยเฮีย
มันคือมันนั่น
แม่น
สวยสวยสวย
แม่งโหดสัตว์ไอเป็ดเอ้ย
จริงๆอ่ะถ้ารับตัวดี้มันเดินเผลอมาอีกหน่อยแม่งตายโดนพี่ฆ่าไปแล้วแม่ง
โดนไม้ดึงคอ
ไม่เดิน ยิงตีตีอีกสองทีก็ตายหาแล้ว
ได้แหวนสักทีดูจะช้าไปหน่อย
วานหมดครับวานหมด
ทันเดอร์ได้ spell ยังคุณ
วานหมดหรือว่าอะไรอ่ะอ๋อฝั่งนี้ไม่เห็นนี่หว่าไม่เห็นรูน
เลือดตายแล้ว
ทันเดอร์จวน spell แล้วอ่ะ ไม่ได้ดิของนำขนาดนี้อ่ะ
<laughs> แต่เอ้าไอ้เชี่ยลืมดู
เอาให้ตายเดี๋ยวเอาให้ตายดิ โอ้
อุ้ยเหี้ยระเบิดเข้าหน้า
อูเอ็กโค กำลังเล่นตัวนู้นอยู่เลยอ่ะ
fail เลย เมื่อกี้ทันเดอร์ยังหลุดเข้ามาแล้วก็
เออ หันมามองอีกทีนึงนี่แม่งจะตายแล้วไม่ทัน
ใส่ไปแล้วอ่ะ
กู skill ใส่ creep ไปอ่ะ
กำลังเล่นอยู่ตัวนู้น
เพราะที่เซฟจะไป
กำลังเล่นตัวเฟกอยู่ไง
ต่อย creep เล่นนี่จะได้ตายเองอะ
ไม่ทันได้เล่นเลย
เข้าไปเวททีโหเสียเลือดแบบ
ไอ้นี่ก็อุ้ย ทุบเอาทุบเอานะมึงนี่
เมหมด
แล้วมันก็ไปเต้นกันนะเหรอ
แดนเหรอมึงแดนเหรอตีหลบทัน
ไม่โดนสักอันเลยอ่ะ
อุ้ยว้าว
ก็กล่าวว่าถ้ามันไม่หลบก็โดนไง
อู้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 
โอ้
โอ้ไฟท่วมเลยวะ <laughs> อู้
ไปละไปละ
โอ้ยเก็บดิเก็บดิ
นั่นครึ่งหลอด
เดี๋ยวเราออกแบนเมลก่อนแบนเมลแล้วมันโดนแน่บาเบตอัมเมอร์มันโดนแน่
ทันเดอร์มันจะแหลมขึ้นมานะ
โอ้ ย
มันไม่มีหวาดใช่
ชิลเขาบอกชิลนี่นี่ดีเจนดีเจน
อ่า
ไม่แน่นอนจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
ไปเรื่อยๆมึงเอาไงเรื่องมึง อุ้ยฮิวครึ่งหลอดอ่ะ
ยิงไปยิงไปดักกี้ยิงไป หลบว่ะ
เฮ้ยอีกนิดนึง
ดักกี้เก็บแล้วยิงรัวๆเลย โอ้ยผ่าแล้วอ่ะ
ยังไม่จะไม่ ครับ เหี้ยครึ่งหลอด หาอะไรแดกอะ
ล็อกเกอร์ลันเชอร์
เอ้ยไม่โดนเหรอ
นิดเดียวเองว่ะโอ้ย
กูไม่กล้าใช้ skill เล่นเลยว่ะเมื่อกี้ตอนที่ skill Thunder กู skill ใส่ creep ไปจะเก็บ creep ไปหามึงเสือกจะฆ่าได้แม่งไม่ได้กูตาย
ทำได้แค่นี้ว่ะเซฟ เฮ้ย
โอ้โหเฉียวหน้า
ทันเดอร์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 
แป๊บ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 
เออ กูโดนผ่าไม่ได้
ไปก่อน
ผ่าสมองเลย
เหลือนิดเดียวเองว่ะ อาร์เทลเลอรี่ฆ่ากูแทน โอ้ลิตเติ้ลบิด ดักกี้ไม่ทัน พลาดเลยว่ะ
โดนแล้ว
มันมันรอหลบอ่ะ
พลาดเลยพลาดเลย
โดนด้วยเฮ้ย อ๋อก็โดน
อืมโดนฟ้าผ่าเลย
ตันโอ้ยเหี้ยแหลก
ต้องรอแบบท้ายเกมเลยวะเนี่ยแต่ของไม่ขึ้นเนี่ยสู้ไงวะเนี่ย
เรามันพลาดอ่ะไม่งั้นต้องเปิด
พยายามอย่าตายอ่ะพยายามอย่าตายอ่ะ
เอาจริงๆป่ะเราต้องเปิดเองว่ะ
เปิดเองผมจะเข้า
ลองปะ
เปิดเองไม่ได้ต้องต้องรอเราป้อมแตกก่อนอ่ะแล้วเรารอมันได้ถ้ามันเข้ามา
ใช่ต้องให้มันเข้ามาอีกอะว่าผมเดินไม่ถึงอะเดินไปไม่ถึงมันเลยอะมันช็อตมั่งอะไรมั่ง
เนี่ย ตอน อะไรไม่ได้ ตอนนี้ทำไม่ได้เดินไม่
บูสิลูกบูสิลูก
บูสสิเราจะไม่มีตังค์ซื้อบูสเนี่ยเราจะไม่ได้ฆ่าใครเขาเลยเห็นเราไหมอะ
ลิง
ตอนนี้เข้าไม่ได้หรอก
เราไปไม่ถึงเราตันไม่ไกลอะ
รอมันขยำ แบบ แตก
เราตันได้แค่สามร้อยเองอะ
แค่อยู่ลองคิดวะ
อุ้ยรับโซดี้รับแทนว่ะ
โอ้โห
โคตรใจอ่ะรับโซดี้โคตรใจมากอ่ะ
เอ็นสัตว์อ่ะ มีรักตายเลย
ชิวๆด้วยอ่ะ
รู้ว่าอะไรวะ
Invisible ว่ะเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
กินเทียบ
มีหวาดแล้วอ่ะคิดว่ามีหวาดไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่น่ามีว่ะ
ไม่น่ามีอ่ะโอ้
ไม่น่ามีเดี๋ยวไปเดินเล่น้ดูอ่ะ
โอ เล่นไปเดินเล่น เออระวังทันเดอร์
อุ้ย
อันเดอร์เนี่ยแหละ
เท่ว่ามีว่ะกวาดบนบ้านเราอ่ะ
มันเดินกลับอ่ะมันเดินกลับกลับอ่ะ
ความบ้านเดี๋ยวดีดีว่าก่อนดีว่าก่อน
กวาดบ้าน
เฮ้ยถ้าลูน่าช็อตจะช็อตไม่ใช่ว่ะ
บายทุกคน
ทันบิงทันบิงเออสวยครับ
สวยพี่มิ้ง อะไรเมื่อกี้จะเล่นหัวจะเล่นหัว
ขอลาโลกแล้วล่ะ พี่ก้าวสู้พี่ก้าว
พี่ก้ามกระโดดช้าไปอ่ะ
อุ้ยรูบี้รูบี้ช่วยเราได้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ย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  อุ้ยมีดตกใจมีดด้วย
มานะเว้ย นั่นน่ะเห็นป่ะ กำลังจะเล็งฉันอยู่ โอ้บาย
โอ้บายเลยอ่ะ
เอาไปยิงก็ไม่ได้เอาไปก็ตายห่า
ต้องออกรองเท้าก่อนมันไม่งั้นวิ่งตามไม่ทัน
เฮ้ยคลิป
เดินอ้อมข้างเดินอ้อมข้างระวัง
มาหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราเราดูรูนก่อน เออให้ป้อมมันแตกนะมีโอกาสเคาน์เตอร์ได้อยู่ รีเจนว่ะ
ตัดไปเลยเดี๋ยวทันเดอร์แม่งเก็บ ยากกว่าเดิม
รีบดีกว่ามันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินอ้อมดีกว่า ผมเดินอ้อมแล้วเดินลงได้ทันมันปะเบเมาส์ ได้อยู่เนี่ย
เออ
เรื่องแล้วอ่ะน่าจะทันอยู่
เอาเข้าแล้ว
กว่าเราหายไปแล้วเฮ้ยทันเดอร์
อืม
เจ็บมากเลยว่ะ
ก็โดนตัด
โอ้ย
อาร์เทลลี่เกือบตายแล้วอะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เหรอได้ได้
อุ้ยรูบี้ระเบิดใส่หน้า
อี
บีหมดก็จะตายแล้ว
ตายแล้วเอาดูดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไปดักหน้านี่ให้เดี๋ยวไปดักหน้านี่ให้ เป็ด เป็ดตามไปเป็ดตามไปเดี๋ยววิ่งให้เดี๋ยววิ่งให้
เนี่ยโหไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ครับ วิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งนี่ จะตายเอา
ได้แค่นี้
วีโยมีวีโยมี
โอ้โห
เอ้ยหยุดทำเหี้ยอะไรอ่ะ เอาแล้วคลิปโหแล้วคลิปตายดิตายดิ้
เอาเป็ดเอาเป็ด โอ ยเฮียพระพา
แต่นั่นเดี๋ยว
โอ้เมื่อกี้ทันเดอร์ผ่านหัวแตกหายหาเลย <laughs> ลึดเลยอ่ะโอ้โหอุตส่าห์แบบจะยืนยิงสู้อ่ะ
ต้องนูแล้วมั้งถึงแล้ว
ไม่สู้ละ ได้บทเรียนละ
ต้องนูแล้ว
<laughs> ไปสู้กับทันเดอร์
ทันเดอร์มันเถื่อนนะฮะ ทันเดอร์มิดวอลแม่งเฮียมากมิดวอล
ได้บทเรียนละ
อืม
เอ้ย
อันเดอร์ฟินเนี่ยหมวดธรรมดาเฉย
ธรรมดาฟินมันยัง ถ้ามันฟรีมีบทบาทในสังคมนะ <laughs> ยิงไปแล้ว
ๆอะไรอะไร
เดี๋ยวรอดูรุน
เฮ้ยมีใครหวาดฟ้าได้ป่ะจะมีหวาด
ไอ้รุนไอ้นี่ป่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปเดินเล่นเดี๋ยวผมไปเดินเล่น
อ่ะอยู่ในโน้
เดี๋ยวผมเดินเข้าป่ามันก่อนเดี๋ยวมันจะตกใจ
อืมครึ่งหลอด
อ่าอย่างน้อยก็ช็อตไปแล้วอ่ะ
อีกคนนี้
ได้แค่ช็อตแค่นั้นน่ะ
เอ้ยเฮีย
อ้าวหยิบได้ว่ะ
จังไรมากอ่ะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
คิดแม่งโคตรแย่
จริงๆมันก็นิ่มนะเว้ยแต่ว่าโดนเปิดก่อนตอน
เคาน์เตอร์ไม่ได้มันมันอ้อม
เฮ้ยมามา
คือไม่ไม่ประเด็นคือเราก็นิ่มเราก็นิ่ม
มันมันอยู่บนน่ะ
มาขวามาขวา
เออ
ดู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 
หวาดแถวเนี้ยแต่หวาดแถวเนี้ยหวาดยังไงดีอะ เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันไม่เป็นไร
อ้าว
พี่เด้งพี่เด้ง อุ้ย ระวังอารุณา
นี่นี่เก่งเหรอ
ไป
รับตัวนี้ใช่รับตัวนี้ใช่รับตัวนี้ใช่
รับตัวดีรับตัวดีฮะ
เย้เค
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อุ้ยผ่า ล่วงเลยอมาลา
อ้าวโอ้จบเลย
โดนฟ้าผ่าอันติ
อะไรวะ
พี่เหรอพี่มิ้งพี่เหรอพี่เหรอ
ทำไมมันเหมือนมีผ่าสองทีวะ
ใช่ไหม เมื่อกี้เมื่อกี้ผ่ารอบแรกไอเซฟมันไม่ตาย
มันผ่าสองทีแล้วเหรอ
เหมือนเดิมมันไม่ได้อันตีหรือเปล่า
ยังยัง
เดี๋ยวออกเดี๋ยว
เอ้าเหรอมาขนาดนี้แล้วเหรอ
เฮ้ยนั่นไง
เกือบตาย แอบนี่ดีกว่า
โอ้อาเทียเอ้ยอาเทีย
นี่มี
ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงอ่ะ
ลิลลี่วินวอล์กลิลลี่วินวอล์ก ลิลลี่วินวอล์กว่ะ
โอ้โหโดนจับอย่างเจ็บเลยอ่ะเทลลี่ยิงอ่ะ นิดเดียวเองไม่เป็นไรไม่ เออได้ซูดแล้วได้ซูดแล้ว
โหโดนหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ใส่ไปสามโดนหมดเลย กูดาวเช็ดแค่
เออได้คืนแล้วเว้ย
สวย
เดี๋ยววิ่งไปดักให้เดี๋ยววิ่งไปดักไม่ต้องดักแล้วเดี๋ยวบวกเลย
โอ้ย โอ้ย
เอาเบเฮใช่ไหมเอาเบเฮนะ
โอ้
เอาไปเฮต้องเอาไปเฮอะ
ตรงนี้แหละ
ไปแค่นี้
นะ เอ๊ะลูน่าก็น่าจะนะเมื่อกี้ ไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยไม่ทันไปเลย
เออ
ตามตัวนี้อยู่อ่ะ
ลิง
ทันเดอร์ทันเดอร์
ลิงลิงลิง
พอแล้วกัน
ไหนแล้ววะ ปอปอเอ้ยทันเดอร์ทันเดอร์พัดทันเดอร์
แลบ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 
เฮ้ยจะตายแล้วอ่ะทันเดอร์
หายไปไหนวะอ้าวเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยร่างความตายหาเลย
ชิบหายแล้ว
อันนี้นี่ เฮ้ยโอ้โห
โอ้
ไม่มีมานาปล่อยวะ
พยายามส่งไว้
ฝึกไม่โดนด้วย <laughs> โอ้ยโดนดูดแล้วโอ้ยยิงยัดหน้าแล้ว
ไม่โดน กลับไปแล้วต้องกลับแล้วโอ้ถ้าจะไม่ทันละ
เฮ้ยออกมาทำไมเนี่ยใบนะ ออกของก้อน
อย่านะฉันไม่ตายฟรีนะอย่านะ
เรียลลี่มันจะเกิดอะดิ
เรลี่ได้คิวไงเฮีย
เอ้ย
อาเทเกิดทำอะไรได้มั้งอะ
เยอะนะเยอะนะ เรามีแครี่ป่ะมีพี่ก้ามไหม
พี่ก้ามคนเดียว ไอเซฟก็เล่นได้นี่ไพโลไพโลสายตบอะ
ได้ป่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่ไหวหรอก
เออ
กลัวตาย
เอ้ยดูหลังนี่เป็น
โอ้ยนิดเดียวอ้า thank you
ไม่โดนเลยว่ะ
มานาไม่มีอันติอีก
เป็นอะไรไปก้าว
เตอร์วินฟอกเหรอ
เนี่ย
อันนี้ยิงยิงอยู่ข้างบนนี้
โอ้ยโดนเล่นเหรอ
หายไปไหนวะ
โอ้ยโดนเล่นอ่ะโอ้ยโดนเล่นอ่ะ
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เป็นไม่ได้ โดนตันปิด
ทันเดอร์หายอะทันเดอร์วินวอล์กอะ
โดนตันปิดทำอะไรไม่ได้เมื่อกี้
หายไปไหนวะ
วินวอล์กไง
ก็ใช่ไงมันบอกมันวินวอล์ก
วินวอล์กจริงด้วย ไม่หมายถึงชัวร์
ก็พี่ตามมันอยู่ๆก็หายไปอ่ะ
เฮดมีเฮดแล้ว
ๆโอ้ย
เราเฮดทำอะไรได้มีใครเก็บเฮดไหมอ่ะ
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บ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 
ก็ได้
เลยเก็บเลยอย่างน้อยก็วิ่ง
จะลองขึ้นมาเราจะลองบวกก่อนปะ
อันนึงนึงขอรีเจนก่อน นั้นกัน
หวาดหวาดฟ้าเมื่อกี้ใครของของวิใคร
เดี๋ยวผมอ้อมดีกว่าแล้วใส่กันได้ปะ
นี่เหรอ
มันจะเห็นวะ
รอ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 โอ้โหไกลมากไกลมากเข้าไม่ทันแน่
หมดแล้วว่าจะหมดแล้วว่าเฮดจะหมดอ่ะ
กลับมากลับมางั้นกลับมา
ปากหวานแล้ว
ผมกลับไม่ได้แล้วว่าติดติดติดแล้วอ่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
หวาดฟ้าไว้แถวเนี้ย
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยเข้าหลังเลยเข้าหลังเลย เซตเซตเซตตีเออ สวยสวยฮะแต่ว่าสวยนะฮะ
อืมอืม
มีแหลกแหลกกันนิดนึงเว้ย
โดนอะไรข้าววะ หรือ
ไฟไม่ออกเลยวะ
โอ้โห
อือหือ อย่างสงบ
เดลี่วินวอล์กแล้วระวัง
ระวังอารูน่า
โอ้ยโอ้ thank you เลย
ไว้แหลกแหลกแหลกโดนแล้ววะเนี่ย
โอ้ยดีว่ะบับเบิ้ลแม่งเจ๋งอะรูบี้อะโพชื่อที่อะไรก็ช่างเถอะ
ขอเข้าก่อนขอใช้เข้าไป <laughs> แต่เราไม่ได้แตะป้อมมันเลยป่ะ
ปล่อยอะป้อมปล่อยก่อนก็ได้
เออเออเจอลิงเจอลิง
โอ้ยแหลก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 เออ
โอ้ยเจ็บ นั่นแหลกแต่ทีเนี้ยเจ็บ
มันดักล่าง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ไปกันรัว
โอ้ยมาว่ะเหี้ย
กูไม่ตาย
ๆเฮ้ยทันเดอร์มาแล้วมาแล้วข้างบน
ยืนคุยกับมันดิชิวๆมันมามันมามันมาบีบีบี
โอ้นี่แหละมาเป็นตัวเลยเนี่ย
โอ้มาแล้วไอ้
อะไรใส่
ป้องกัน
skill สามพัน
โอม แป๊บนึงขอนัว
โอ้เป็นโชคมากเมื่อกี้
รีเจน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 
ไม่โชคอ่ะ
ชิวๆป่ะพิมพ์ไปป่ะชิว
เออรีเจน มามาเดี๋ยวผมยืนรอก่อน
ไม่ใช่เหรอ ขึ้นไปแถวนี้ขึ้นไปแถวนี้
นูนูแล้วอะไรดี
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้วเมื่อกี้
ๆเอาแล้วมั้ง
นั่นหมูใคร
ไอ้หนูนะ เอ้ย ไหวคลิปที่บ้าน
ด้านหลัง
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ระวังนะระวังนะ น่าจะอินลูป่ะ
ไม่น่าใช่อะน่าจะเป็นตัวอะไรล่ะเมื่อกี้
น่านะ
โอ้เมื่อกี้เห็นเป็นดงเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตร
ยังคงแรง
เวลากูเลือดเยอะเว้ย <laughs> เฮ้ยมันออกมีดแล้วอารูน่าไอ้มีดไอ้นั่นอ่ะมีดมานามีดตีเป็นเวทอ่ะ เออออกมาแล้ว
อัพพอน
อ๋อฮาคอนเหรอ
ไม่รู้ชื่อคลิปมันออก
ชื่อไว้บ้างดิวะ
ลองขึ้น
แต่มันตีผมแรงมากเลยอะฮาร์ดคอนอ่ะ
อนุนาก็นิ่มอ่ะเฉยๆอ่ะ
นิ่ม
ขอให้กูได้ตีเถอะจริง
เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวผมอ้อม นี่เนี่ย
รู้
เฮ้ยเหมือนมันเห็นผมปะวะเมื่อกี้
อ่ะ เฮ้ยมันออกอะไรอึดจัง
ไม่รู้ดิ
ไม่เห็นตัววะบอดไปแล้วอ่ะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ปอม
เราจะฟังงั้นก็ตาม
ใครหวาดส้มตรงนี้หน่อย
เสียวอ่ะเสียวมันเดินเข้ามาในเนี้ยถ้ามันเดินเข้ามาทำไงเดีย
มาซื้อให้
ไม่ไม่แต่ยิงเช็คไว้เรื่อยๆยิงเช็คไว้เรื่อย
ในนกอ่ะเอาหวานในนกไปปักดิ
เอ๊ะ
ๆไม่มีสล็อตแล้วอ่ะพี่มิ้งมีปะ
ไม่มีสล็อตเหมือนกัน
พี่มิ้งมีนี่
นี่ตรงนี้
เมื่อกี้เขาเห็นเบเฮมอสเดินไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ ชิวๆเราเราแหลกเป็นช่วงเลยเราแหลกเป็นหลิงหุ้ยเลยตอนเนี้ย
ทีมมันน่าจะเกลียดฉันน่าดูเลย คิวให้ได้อยู่ตลอดนะ
ไม่โดนดีดว่ะ
เนี่ยเราเข้าได้แล้วเราเข้าได้แล้ว
ต้องมีผักแล้วล่ะมีผักแล้วล่ะมีหวานอีกป่ะมี
หมัดฟ้าป่ะมีหมัดฟ้าป่ะ
มีผักตรงเนินข้างหน้านี้เลย
เฮ้ยสวยเขาสวยอยู่
หน้าตรงเนินบ้านเราอ่ะ
อุ้ยเจ็บแม่งผ่ากูเอาผ่ากูเอาเว้ย กูไปทำอะไรให้มึงเครียดแค้นหน่อยฮะ เออเสียไปตัวเดียวแม่งรั่วเลยเว้ย
คุ้มคุ้มมากๆคุ้มมากๆเมื่อกี้ได้ตัวอะไรไปตอนแรก
อึ้งอยู่ เมื่อกี้ได้แรปแรปโซดี้ แรปโซดี้กับเบมอหายไปเลยอันติอันติหรืออะไรไม่รู้ตันด้วยมั้ง
อันติเบเฮมอไปอ่ะ ถ้าอันติเบเฮมอไปอ่ะ
ตายแล้ว
ตีทิ้งตีไม่ทัน
อายอายอาย
ไอไอเก็บเก็บให้
ว่ะ
ออกออก
เก็บเก็บเก็บ ทันทันรัวๆเบนเบนเบน
มีมีใครมีมีวอลปะ
เยี่ยม
หลัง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 
มึงจะยิงสู้กูจริงดิ
นี่ นี่
วู้
รอดเยี่ยงวีรบุรุษ
โอ้ยกลับมาเด่นเลยเว้ย
โอ้เบนแน่นอน เบน อันน้อยจะตาย
ตีตีเลยทันเดอร์หยอดกันตีเลย
เฮ้ยสู้ใน bubble ได้อยู่
เอารัดไหม
ไอ้ละกูเนี่ยกูกูต้องไปจริงๆละกูต้องไปจริงๆละ
นี่ทันเดอร์นายพลาดแล้วที่ออกวินวอล์ก
เจ็ดแค่
ปาเจโร่
มาจากไหน
มาข้างหลัง
อันเดอร์
กับหน้าดูหน้าตา
จะมากัน
มิสเตอร์ชิปเปอร์แอนอามารา
นี่มิสเตอร์ชิปเปอร์
เกี่ยวอะไรกับอามาราวะ
ออกหมดเลยออกหมดเลย
เดี๋ยวดู rune ก่อน
ออกช้าเลย
เช็ค rune บ่อยๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น yes เป็ดจ๋าไปบู๊กัน
เตะไก่จะมาแล้วอี
อืมดีแล้วดีแล้วดี
อือหือ
โอ้ยเจ็บแล้วว่ะ
อ้าวไหนชิวชิว
หายไปไหนแล้วไม่รู้เบมอหาเบมอไม่เจอ
ไหนชิวชิววะ
โอ้โหเราป่วนเกมได้ดีนะเนี่ยเอา
สวยสวย
victory เลยว่ะงงว่ะเกิดอะไรขึ้นวะ
อ้าว ตกใจหมด
อะไรของมันวะ
ว่าคอมค้าง ว่าคอมค้าง
<laughs> อยู่ๆก็จบเว้ยแปลกดี
โอ้ยเหี้ยโอ้ยคอมค้าง
เนาะ
ขอจัดเถอะขอจัดเลยเถอะ
ชิวๆ
อะไรวะ
<laughs> บาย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 
คอมค้าง เงี้ยเลย